ยินดีต้อนรับทุกคน รับชม YouTube ช่อง we พารวย รับชมแนวทางสูตรคำนวณสูตรแต้ม 2 ตัวบน 5 6 7 8 9 ประจำงวดวันที่ 1/7/68 ลงครั้งที่ 4 ใน YouTube นะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวม 2 ตัวบน 6 ตัวเลขนะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมา 6 ตัวเลขก็เข้าป่าเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็เป็นการลงครั้งที่ 4 นะครับ ใน YouTube สำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้าป่าเข้าเขาไปแล้วนะครับ สำหรับ YouTube ช่อง we พารวยนั้นเป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย เท่านั้นรับชมเพื่อเป็นแนวทาง และความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ ซึ่งก็คำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมเช่นเคย ทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนนะครับ ก็ ลงแนวทางในสูตรต่างๆ ให้ได้เลือกรับชม ในหลายๆสูตรนะครับ ก็มีสูตรที่เข้าและก็หลุด ปะปนกันไปนะครับสำหรับสูตรคำนวณก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็มีเข้าไม่หลุดเป็นเรื่องธรรมดาของสูตรนะครับ แต่ว่าก็ ยังคง ที่จะมาลงแนวทางให้รับชมเช่นเดิมนะครับ ทางช่อง YouTube we พารวย ตรงนี้ก็คิดคำนวณตัวเลขก็มีที่มาที่ไป ก็มีสูตรให้ได้รับชมนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่ง รัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะจ๊ะ สำหรับตัวเลขที่ยังไม่มาใน2ตัวบน2ตัวล่างก็คือเลข1นะจ๊ะ ส่วนเลขที่ขยันมาในตอนนี้ก็คือเลข0นะจ๊ะแล้วก็ เลข2กำลังมา2งวดนะครับ5220แล้วก็มา92ส่วนเลข1ยังไม่ปรากฏนะจ๊ะก็มีสิทธิ์ที่ อาจจะ มาหรือไม่มาก็แล้วแต่นะครับวันที่ 1/7/68 ก็รอผลออกนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขไหนที่ไม่มานะครับตัวเลขไหนที่มาบ่อยก็ตามนี้นะครับสถิติตัวเลขก็มีให้ดู ทางช่อง YouTube we พารวยก็ นำเสนอสูตร คำนวณในสูตรต่างๆ ชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้ถ้าไม่ชื่นชอบก็ มองผ่านนะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เข้าแล้วก็สูตรที่หลุด ต่อไปก็ <coughs> I love you นะครับ ก็จะมีการ I love you เป็นบางช่วงนะครับ ถ้าพูดมาก ก็จะมีการ I love you ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ แล้วก็นับเพิ่มไปเลยนะครับ แต้มรวม2ตัวบนคิดง่ายๆนะครับ แล้วก็หลุดนะครับหนึ่งวันที่ผ่านมา ตรงนี้หลักหมื่นคือ5หลักพันคือ7ก็เป็น5บวก7เท่ากับ12ก็นับเพิ่มเป็น2 3 4 5 6 7นะครับ แต้มรวมทำได้นะครับ2ตัวบนออก8 7ก็นำ2ตัวบนมาบวกรวมก็เป็น8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5ก็คือ5แต้ม ก็จะเข้าไปในตำแหน่งที่4นะครับเลข5ก็เป็นแต้มรวม5นะครับ ก็เข้าไปนะครับย้อนหลังก็เข้าดีๆนะครับ พอใช้งานจริงก็หลุดไปนะครับ6ตัวเลขก็ยังหลุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเป็นไปได้ยังไง ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ ออกมา92ไม่มีเลข1นะครับแต้ม1ไม่มี แต่ก็ยังมาครบ ต่อไปก็นำ6 6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิม หลักหมื่นบวกหลักพันได้ผลลัพธ์อะไรเอาเลขอยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็นับเพิ่มแต้มนะครับ ตรงนี้6บวก9เท่ากับ15ก็ได้เลข5เป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็5บวก1เป็น6 6 บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ก็คือเลข0ก็เลข0ก็จะเข้าไปที่แต้ม9ในตำแหน่งที่5นับจากซ้ายไปขวานะครับ ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ครอบตัวเลขไว้ ก็เข้าไปที่9แต้มนะครับ ก็มาครบ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ6ตัวเลขก็ต้องมาครบอยู่แล้วนะครับ โอกาสที่จะหลุดนั้นน้อยมากนะครับ6ตัวเลขนี้เท่ากับดับไป4เลขนะครับ ต่อไปก็ หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับก็เป็น12นะครับก็เป็น นับเพิ่มเป็น3 4 5 6 7ในงวดนี้ งวดถัดมาออก3 8 8 0 6นะครับ8บวก8เท่ากับ16ก็เข้าไปที่แต้ม6นะครับ ในตำแหน่งที่5เลข6นะครับ ส่วนวินชุด2ตัวก็ไม่มาครบนะครับในงวดนี้ ไม่มี88แล้วก็ไม่มี0ก็เลยไม่เข้า06งวดนี้ไม่มาครบนะครับ6ตัวเลขก็ยังมีหลุดอยู่นะครับ ส่วนแต้มรวมก็ยังคงเข้านะครับย้อนหลัง ต่อไปก็นำ2 1 3 3 8 8 0 6นำมาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน ก็เป็น1บวก3เท่ากับ4นะครับก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8 9 ผลงวดถัดมาออก 2513098 7 ก็นำ0บวก9ก็เป็น 9 แต้มนะครับ ก็ เข้าไปในตำแหน่งที่ 6 นะครับเลข 9 ส่วน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็เข้าไปที่คู่วิน 7887 นะครับ 6 ตัวเลขก็มาเข้า อยู่นะครับในวันนี้ สำหรับเด็กแว้นก็ยังคงเบิ้ลรถเสียงดังเหมือนเดิมนะครับท่อเสียงดัง เด็กกำลังห้าวนะครับ <laughs> ในช่วงนี้ ก็จะมีเสียงที่แทรกเข้ามานะครับ บางครั้งก็ ใช้ไมโครโฟนตัดเสียงอาจจะไม่ได้ยิน หรือว่าบางครั้งก็ อาจจะเล็ดลอดเข้ามานะครับ ส่วนผมก็ยังคงบรรยายต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะมีเสียงดังพัน เพียงไหนนะครับ ผมก็ยังคง บรรยายวันตาวันปู่วันย่าให้พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังที่ขี้เหร่ขี้ร้าย ได้รับชมรับฟังเสียง จากคนหล่อนะครับ ต่อไปก็ นำ2513098 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักหมื่นบวกพันก็เป็น5บวก1เป็น6ก็นับเพิ่มเป็น78901นะครับ ตรงนี้ออก352นะครับ ก็2ตัวบนก็คือ52มาบวกรวมก็เป็น7แต้มนะครับ ก็เข้าไปตำแหน่งที่2นะครับเลข7ส่วน ตัวเลขนะครับก็ไม่มาครบนะครับในวันนี้6ตัวเลข ก็มีเข้ามีหลุดปะปลายนะครับ2ตัวบน2ตัวล่าง ก็เข้าไปที่แต้มรวม7นะครับเลข7ตามวงกลมสี แดงที่ครอบ ตัวเลขไว้นะครับ เพื่อ ให้เข้าใจง่ายนะครับ อธิบายขนาดนี้ก็คงจะพอเข้าใจนะครับ ก็บางคน ก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา <laughs> ก็มีบางคนที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็อธิบายขนาดนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ ต่อไปก็นำ5935220นำมาตั้งนะครับ ก็เป็น หลักหมื่นบวกหลักพันเช่นเดิมตำแหน่งเดิม5บวก9เท่ากับ14ก็เอาเลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8 9นะครับ หรือว่าไปบวก1บวก1ก็ผลรวมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือนับเลขขึ้นเหมือนเดิมนั้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ตรงนี้ออก92นะครับ ก็2ตัวบน2ตัวล่างไม่มาครบนะครับ6ตัวเลข เขาแยกชิ้นส่วนออกไปก็ไม่ครบนะครับ ตัวเลข9บวก2เท่ากับ11ก็คือ1แต้มนะครับ ไม่มีเลข1นะครับในวันนี้ เป็นไปได้ยังไงหลุดนะครับวันนี้6ตัวเลขหลุดได้ยังไง ก็ ธรรมดานะครับของสูตรก็มี การพักผ่อนนะครับ ก็คือหลุดเข้าป่าเข้าเขาเข้าดอยไปนะครับ ในวันนี้ก็หลุดนะครับไม่มีเลข1แต้มนะครับ ก็ มีสูตรอื่นๆให้รับชมนะครับ สูตรที่หลุดในงวด ล่าสุดก็จะเป็น สูตรเลขวิ่ง 2 ตัวเลขบนและล่างนะครับ หลุดทั้ง2สูตรนะครับ ส่วนเลขวิ่ง3ตัวก็เข้านะครับ เพื่อกบเกลื่อน เอาเลขวิ่ง2ตัวมากบเกลื่อนไว้เพื่อให้ สูตร3ตัวเข้านะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ต่อไปก็นำ5 0 7 3 9 2 0 6 นะครับ ส่วนไหนที่เข้าเราก็จะชมตัวเองนะครับ ส่วนไหนที่หลุดเราก็จะเงียบไว้นะครับ <laughs> ต่อไปก็หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ0บวก7ก็เป็น7นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น8 9 0 1 2 หรือว่า7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0เอาเลข0 0บวก1เป็น1 1บวก1ก็เป็น2แต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม7 8 9 0 1 2ก็เป็นแต้มรวมที่ทำได้นะครับสำหรับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ ประจำงวดวันที่ 1/7/68 ก็รอผลออกว่า2ตัวบนนี้จะมีแต้มรวมที่ตรงกันกับในสูตรนี้หรือไม่นะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับว่าตัวเลขจะออกอะไร ดังนั้นก็ รับชมรับฟัง ครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สูตรทุกสูตรก็มีเข้าไม่หลุดชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้ถ้าไม่ชื่นชอบก็มองผ่านนะครับ ก็ ไม่ต้องแสดงความคิดอะไรมานะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงเบิ้ลมาอีกแล้วนะครับ เสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เสียงดังมานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นลูกหลานใครเนาะ ก็ธรรมดาของเด็กวัยรุ่นนะครับสำหรับวันนี้การบรรยายก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกคนและก็สวัสดีครับ